เปิดยิ่งใหญ่แข่งทักษะวิชาการอปทภาคเหนือครั้งที่ ยี่สิบ ผู้ร่วมงานกว่า สองหมื่น ภายใต้แนวคิดนครแห่งการศึกษา AI is Now วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เทศบาลนครเชียงราย เปิดงานการแข่งขันทักษะวิชาการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อปทภาคเหนือ ครั้งที่ ยี่สิบ อย่างยิ่งใหญ่ ณ ศูนย์ประชุมเทศบาลนครเชียงราย โดยมีนายสุรพลเจริญภูมิรองอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนายวันชัยจงสุธนามณีนายกเทศมนตรีนครเชียงราย นายรุติศักดิ์รังสีรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายร่วมเป็นประธานเปิดงาน งานนี้มีผู้บริหารท้องถิ่น ครูนักเรียนและผู้ปกครองจาก สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือเข้าร่วมกว่า สองหมื่น คน ภายใต้แนวคิดนครแห่งการศึกษา AI is Now พร้อมจัดสนามแข่งขัน แปด แห่งในเขตเทศบาลนครเชียงราย นายวันชัยกล่าวว่ารู้สึกเป็นเกียรติที่ได้รับความไว้วางใจให้เป็นเจ้าภาพ พร้อมชูแนวคิดเตรียมเยาวชนไทยสู่ยุค AI ด้านนายสุรพลชื่นชมการจัดงานที่ยิ่งใหญ่ และให้กำลังใจนักเรียนทุกคนให้เก็บเกี่ยวประสบการณ์สู่ระดับประเทศ ขณะเดียวกันการจัดงานยังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดเชียงราย ทางด้านที่พักการท่องเที่ยวคมนาคม และบริการต่างๆ สร้างความคึกคักตลอดช่วงของการจัดการแข่งขัน ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้ ทีมข่าวท้องถิ่นนิวส์รายงาน